เอาละวันนี้พี่เอกไปฝึกฝีมือมาเรียบร้อยแล้วพี่ฝน
ฝึกฝีมือวันนี้เราจะมาตีลูกบอลกันต่อ
ถูกต้องแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเราจะเล่นเก่งขึ้นหรือเปล่านะสิ
เขาเล่นเก่งกว่าเราอยู่แล้ว
ฮะมนุษย์แตงโมคนนี้เมื่อกี้พี่เอกแพ้เขาอ่ะ
แพ้เขางั้นเหรอ
ใช่แล้วมนุษย์แตงโมคนนี้เก่งมากเลยพี่ฝน
ก็บอกแล้วว่าเพื่อนเขาเก่งกว่าเราเยอะ
แต่ไม่เป็นไรคราวนี้พี่เอกจะสู้รู้วิธีเล่นมาแล้ว
งั้นเราไปเล่นกันเลยดีกว่า
ใช่ๆเราต้องกดนี่ชิปล็อก
อ่ะไปพวกเรา
ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวพี่เอกจะต้องไปหมุนอันนี้ใหม่ skin ใหม่
หมุน skin อะไรเหรอ
หมุน skin นี่ไงตัวดาบของเราอ่ะพี่ฝน
อ๋อเราจะมีดาบอันใหม่มาใช่หรือเปล่า
ถ้าเราหมุนได้ดีก็จะได้ดาบอันใหม่อะนะ
ไปงั้นไปหมุนกันก่อนไปตี
โอเคเลือกรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปหมุนกันได้เลยนะทุกคนนะ นี่ จะได้อะไรนะ หมุนปรืด
เปิดออกมาเลย
อยากได้ของที่มันเท่ๆมั่งอะ
พี่ฝนอยากได้อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะลูกอมยังไม่ได้แหละ
ฮะพี่เอกได้ขวาน
ได้ขวาเหรอ
ได้ขวานของนายพราน
โอ้ก็ดีเหมือนกันพี่ฝนอยากได้ candy ยังไม่ได้อะสักอันเลย
เดี๋ยวก็หมุนดิพี่หมุนพี่ฝนหมุนเลย
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงยังไม่พอเหรอ
ใช่แล้วเหรียญยังไม่พอ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปจัดการพวกนี้กันก่อนจะได้เงินมา
เอาล่ะเริ่มเกมแล้ว
เฮ้ยคุณแตงโมอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ฝั่งนี้พี่ฝนอยู่ตรงไหนเนี่ย
พี่ฝนกำลังมองหาพี่เอกเหมือนกัน
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้แดดผ่านไปเมื่อกี้
นี่ไงนี่ไงเห็นยัง
เราอย่าอยู่ใกล้กัน
ทำไมอ่ะ
อยู่ใกล้กันเดี๋ยวตีแล้วโดนเลย
<laughs> มันใกล้กันเกินไป
นี่พี่เอกไปเรียนรู้มาแล้วเพื่อนบอกว่าให้กดชิปล็อกแล้วเป็นแบบนี้
โอ้ เป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่เวลาเดินเราจะไม่หันหลังไง ฮึบเฮ้ยเดี๋ยว
โดนไหมโดนไหม้
เอ ยได้อยู่ได้อยู่ <laughs> เป็นไง
เออได้อยู่ดีมากเลย ดีแล้ว
โอ้เพื่อนเก่งอ่ะ
ใช่เพื่อนเก่ง
นี่พี่ฝน
ฮะ
พี่เอกมีอะไรจะบอก
บอกอะไรอ่ะ
เพื่อนบอกว่าที่เราตีไม่ได้เพราะว่า cooldown ของเรามันไม่ทัน
ใช่แล้ว
นี่ cooldown ตรงบล็อกเนี่ย
ถูกต้อง
อ้าว
ไปเกิดใหม่ก่อนนะ
นี่ตีแล้วนี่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 
จัดการเลย
นี่นี่นี่
โอ้โหตีโต้ตีโต้
ยังทันอยู่ยังทันอยู่
ยังพอตีโต้สูสีเออ
ยังทันยังทัน เนี่ยมันไม่ทันนะพี่ฝน
ก็บอกแล้วว่ามันไม่ทัน
แล้วจะทำไงให้มันทันนะ
เอาก็ถอยหลังกลับมา
ถอยหลังเหรอ
เดินถอยหลังกลับมาไงก็ให้ลูกบอลมีระยะในการโต้ไง
เออจริงด้วยเนาะ
จะวิ่งเข้าใส่อย่างเดียวไม่ได้
อ้าวก็วิ่งเข้าไปแล้วมันกะจังหวะง่ายกว่านี่นะ
เอาอยากจะบอกว่าข้างล่างก็ตีกันมันมาก
แล้วพี่ฝนยังไม่ตุยเหรอเนี่ย
ใช่พี่ฝนเก่ง
เดี๋ยวก่อน
ฮะทำไมเหรอ
มันจะเป็นอย่างนี้ทุกเกมไหม <laughs> แล้วดูยืนตีเฉย
นี่
เฮ้ยแล้วดูเพื่อนโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มือโอ้ยโดนจนได้
โอ้ ว่าแล้วว่าต้องโดนน่ากลัวมากเลยเขาตีเร็วมากอะ
เขาเก่งกว่าเราเยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะต้องฝึกฝีมือขึ้นไป ก่อนอื่นเลยหมุนอีกรอบหนึ่ง
หมุนอีกรอบนึงเอาจะได้อะไรมา
ครั้งละ80 คอยไง จะได้อะไรกันนะ
ได้อะไรได้อะไรลุ้นกันดีกว่า
อยากได้เฮ้ย
ได้อะไรมา
ได้อันเดิมอ่ะ
ได้ขวานเหรอ
ก็ได้ขวานเหมือนเดิมแล้วจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาก็ไปตีโต้กับเพื่อนไง
ไม่ใช่มันซ้ำอันเดิม
เอาซ้ำอันเดิมเหรอ เอามารวมร่างกันได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้หรือถ้ารวมร่างแล้วแบบลดคูลดาวน์ลงสักครึ่งหนึ่งก็จะดีนะ แล้วทำไมพี่เอกเห็นเพื่อนเขาตีกันเร็วมากไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะ
เขากระโดดกันได้ด้วย
ไม่ใช่เขาตีติดติดกันเลยอ่ะ
เขาเก่ง
ไม่ใช่ดิมันต้องมีวิธีอะไรบางอย่างดิเดี๋ยวกดชิปล็อกก่อน
ถามเพื่อน
ถามเพื่อนใครที่เล่นอยู่แล้วรู้วิธีการทำให้มันคูลดาวน์เร็วๆช่วยบอกหน่อยนะ
มาแล้วมาแล้วลูกบอลมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
นั่นไงข้างหน้านั่น
มันยังไม่แดงเราไม่โดน อย่าเข้ามาใกล้
ทำไม
<laughs> เดี๋ยวเกิดพี่ฝนตีพี่เอกก็โดนนะดิ
จะโดนอะไรแล้วมันอยู่ฝั่งตรงข้าม
ก็อยู่ใกล้กันไง อยู่ฝั่งตรงข้ามอะไรเมื่อกี้พี่เอกยืนอยู่กับเพื่อนยังโดนเลย
ไม่โดนหรอก
พี่ฝนพี่ฝน
นี่พี่ฝนตีโต้ไปแล้ว
เห็นบ่าวอยู่ใกล้ๆโดน
ไม่โดนมันตีไปฝั่งตรงข้าม
แย่แล้วเพื่อนหายกันไปทีละคนสองคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ฮึนี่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  มาเลย ไปไหนแล้ววะ
ยุงหลังอย่าพึ่ง
เนี่ยเพื่อนแตงโมเก่งอะต้องคอยหลบเขาไว้ อยู่ไหนแล้ว
พี่ฝนยังไม่ได้ตีเลยเดี๋ยวใจเย็น
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่ไง
เอามองแต่ลูกบอลไม่ได้มองคนเลยตอนเนี้ย คือต้องมองลูกบอลอย่างเดียวอะทุกคนฮึบเฮ้ยดูเขาตีกันดิ
เขาตีโต้กันสนุก
เขาไม่มีครูดาวเลยเหรอ เฮ้ย
นั่นโดนแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วมาเจอกันหน่อย
เหลืออยู่4
เจอกันหน่อยเฮ้ยมันไม่ทันนะ
ทำไมอ่ะ
ครูดาวมันเหลือติดหนึ่งบล็อกไม่ทันพี่ฝนเอาใหม่
บล็อกไม่ทันเหรอนี่เขาตีมาแล้ว
มัน บล็อกไม่ทันนี่เพื่อนแตงโมออกไปแล้วตอนนี้เหลือแต่เพื่อนคอมพิวเตอร์
ไหนอ่ะ
นี่ไงคอมพิวเตอร์แมนตีมาให้พี่เอกเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อน่าเหรอ
เฮ้ยพี่ฝนระวัง เฮ้ยเขาแดดใส่ด้วยดูดิ
น่าแดดไป
อ้าว
<laughs> แดดไป
เขา หายไปไหน
เอาก็โดนตีกลับไง
<laughs> เฮ้ยเขาแดดเข้ามาโดนเองเลยเหรอ
อยากแดดมาก็ไม่เป็นไรเรายังพอได้อยู่
พี่เอกไม่ได้ตั้งใจให้ไปโดนนะ
เน่มาแล้วมาแล้ว
ทำไมพี่ฝนได้คะแนนเยอะแท้
มาแล้วมาแล้ว
อ้าวนี่เหลือเราสองคนเหรอ
มาแล้ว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 มือแล้ว
เหลือเราสองคนเหรอ มา เอ๊ะ อะไรอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะเอาในเมื่อกี้เหลือเราสองคนไม่ใช่เหรอ
นี่เหลือนี่เพื่อน
อ๋อเพื่อนก็อ๋อเขาหายตัวไปตรงอื่นอยู่ไง
อ้าวพี่ฝนชนะ
ให้อะไรกันเนี่ย
ไหนบอกไปฝึกมา
ฝึกมาแล้วอ่ะ หมุนใหม่หมุนใหม่
หมุนใหม่เหรอ
อยากได้อีกอันนึงอ่ะ
นี่พี่ฝนอยากจะบอกว่าพี่ฝนแค่ใช้แท่งไม้อันเดียวพี่ฝน
เฮ้ยของเบกได้โซลานมาด้วย
ได้อะไรนะ
ดาบเขียนว่าโซลาน
ได้แต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยพี่ฝนน่ะ
อ้าวใส่ไม่ทัน
ไม่เป็นไร
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่ไงตีฝั่งตรงข้ามอยู่เนี่ย
ทำไมเพื่อนเหลือแค่นี้แล้วอ่ะ
เอาเพื่อนไปเกิดใหม่เลย <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้ดูเพื่อนแดดเข้ามา
ไอ้เนี่ยดูพี่ฝนนั่นนั่นเออนั่น
นี่เรายืนดูเขาตีกันดีกว่าทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย นี่เออ
อ้าวแย่แล้วเหลือแต่พี่เอกมาเฮ้ยเราจะสู้เขาได้ปะเนี่ย
เอาคุยกันไปก่อนนะหายใจไม่ทัน
เขาแดะเขานี่หลบไม่ทัน มันคูลดาวไม่ทันน่ะ
หายใจไม่ทัน
ทำไงดีอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอกจะใส่อันนี้ใหม่เฮ้ยเดี๋ยวออกไปพี่เอกจะเปิดไม่ได้อ่ะ
เราต้องซื้ออะไรเปล่าซื้อคูลดาวมีให้ซื้อไหมอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือน
เหมือนเพื่อนจะโกรธ
เพื่อน <laughs> เพื่อนมาโกรธที่ไหนเพื่อนมาหัวเราะใส่เราด้วย
เหรอ อ๋อ
นี่เดี๋ยวพี่เอกเอาได้ดาบมาเมื่อกี้อันใหม่เอ้ยไม่ทันอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยนี่ได้ตีก่อนตีก่อนได้เปรียบ
มาแล้ว
มานี่ตีก่อนได้เปรียบมาเลย
มาเป็นเพื่อนคอมพิวเตอร์
มา มานี่คูดาวทันทันอยู่ไปไหนแล้วอ่ะ
ฮะพี่ฝนเหรอ
นี่สองคนนั้นจะไม่ทำอะไรเหรอ
ยืนมอง
เฮ้ยพี่เอกตุยแล้วอ่ะ
ทำไมไปเร็วจัง
ไม่เป็นไรใส่ดาบตอนนี้แหละอันไหนนะ อันไหนอันไหนอันไหนนี่ โอ้ ขอดูหน่อยว้าเท่ มีไฟด้วยพี่ฝน
ดีใจด้วยนะ
เป็นไงบ้างอะ
ฮะ มาแล้วนี่ไง
แล้วได้ดาบอะไรมาน่ะ
ดาบไม้
ดาบไม้ธรรมดา
ใช่
<laughs> ดาบไม้ธรรมดาเนี่ยนะ
ธรรมดาแต่ว่าเราก็พอได้นะ
จริงเปล่า
ก็นี่ไง
ก็ชนะพี่เอกไปรอบหนึ่งแล้วนี่นะ มาเจอกันหน่อยด่านทะเลทราย ดูดิดาบจะเป็นไงมั่งนี่ ชอบชอบนี
อืม่ แดดเข้าใส่
เฮ้ย โอ้โอ้พี่เอกจัดการได้หนึ่งคนแล้ว
ดีใจด้วยนะ
อ้าวมา
เอา
<laughs>
อย่าแล้ว
เจอกันเองแล้วมาเลยฮึ อ้าวมันยังโอ้โห
เอาดีใจด้วย
ทำไมดาบพี่เอกมันคูลดาวนานจังอะ
นี่ไงของพี่ฝนธรรมดาอะไรกิ่งไม้เลย
หรือว่ากิ่งไม้จะคูลดาวเร็วนะ
<laughs> กิ่งไม้มันไม่มีเอฟเฟกต์
เซ็งเลยอะของพี่เอกคูลดาวนานมากอะ
กิ่งไม้นี่ธรรมดามาก
อันนี้อะไรอะ อ๋อเวลาตอนที่โดนแล้วมันแตกก็จะกลายเป็นแบบนี้เหรอ
สวยไงสวย
เป็นแบบอะไรนะกัมมี่แบร์ปุ๊บกัมมี่บอลอะไรสักอย่างนะ
มาแล้วมาแล้ว รับด้วย
เฮ้ยนี่ได้อยู่
รับด้วย
เฮ้ยได้อยู่
รับด้วย
ตีไปให้คนอื่นบ้าง <laughs> บอกว่าตีไป <laughs> มันคูลดาวไม่ทันน่ะ
บอกว่ารับด้วยไง
สรุปแล้วยิ่งสวยยิ่งคูลดาวช้าอย่างนั้นเหรอ
บอกแล้วให้ใช้นี่เลยกิ่งไม้
หมุนไม่ได้อะกิ่งไม้อะ
กิ่งไม้
โถเอ้ยน่าอิจฉาจังเลย
ดีใจด้วยนะ
นี่ชนะกี่รอบวะเนี่ย อุตส่าห์ไปฝึกมาทุกคน
ดีใจด้วยนะ
มีเพื่อนบอกว่าให้ใช้ชิปล็อกแล้วจะตีได้ดีขึ้นนะ
นี่ ดูนี่ดูนี่เร็วเข้า
ดูอะไรอ่ะ
แตงโม
ฮะได้ของอะไรมาอีกแก ดาบแตงโมเนี่ยนะ
ใช่ได้แตงโมมา
อย่างเท่เลยอะดาบแตงโมของพี่ฝนนะ
มา
มา เดี๋ยว อย่าตีมา
มาแล้วมาแล้ว
อย่าตีมา
ไม่เรายืนอยู่เฉยๆน่ะ
ยืนอยู่เฉยๆเนี่ยตัวดีเลย
ทำไม นี่ไงเรายืนอยู่เฉยๆ
มาเจอกันหน่อย แล้วไม่ตีไปให้คนอื่นมั่ง
เอามันก็มันอยู่
เอาใหม่ตีให้คนอื่นมั่งดิ มาตีมามั่งแล้วก็ตีให้คนอื่นบ้าง
ก็บอกว่าอย่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกันอยู่ใกล้ๆกันมันจะได้แบบ
คืออะไรอ่ะ
คือแบบ
คือโดน
ไม่โดน
ไม่โดนอะไรพี่เอกอยู่ตรงข้ามก็โดนอยู่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปโดนคนอื่นมั่งเพื่อน มาอีกแล้วนี่ยืนเฉยๆดีกว่า
มาแล้วมาแล้วเห็นไหมเนี่ยมันต้องอยู่โต้กันมันต้องฝั่งตรงข้ามมันจะแบบตีกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเกือบไม่ทัน
โอ้โหไปเกิดใหม่ก่อนนะ
เฮ้ยเกือบไม่ทันนะเมื่อกี้อะ
เอาไปแล้ว
เฮ้ยเราดูเพื่อนเต้นอยู่อะ เพื่อนแบบสบายใจมากเลยนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยนี่ตีแล้วถอย ทำไงต่อเดียพี่ฝน
ก็อยู่เฉยๆก่อนไงไม่ต้องวิ่ง
คนเนี้ยเขามีเคียวเนี่ยคนเนี้ยท่าทางจะเก่งอะ
อยู่เฉยๆดูบอลอย่างเดียว
นี่ดูอยู่เนี่ยดูอยู่ ถ้ามันอยู่เอ้ยตกใจหมดเลย อยู่ดีก็ลูกบอลเลี้ยวมา ขออยู่ไกลๆเขาดีกว่า
มาแล้ว
ไปเอาไปเอาไปเพื่อนเฮ้ยชนะเฉยเลย เดี๋ยวก่อน
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนพี่เอกจะชนะเหรอเนี่ย
ชนะอะไรนะแดดมาแล้ว
แดด หนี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 
<laughs> มา
นี่เราต้องหนีแล้วก็อยู่คนสุดท้ายนี่ ทำไมเพื่อนยืนอยู่เฉยๆอ่ะ
ก็ไม่ส่งไปหาเขาอ่ะ
นี่ส่งแล้วนี่ไง
ส่งเฉียงเฉียงดิ
เฉียงยังไงอ่ะ
หมุนไปดิ
อ้าวได้เฉย
อยู่ไกลๆ
มาเลยมาเลย เฮ้ยเฮ้ยมาเลยมาเลยทำไมเพื่อนดูชิวแท้
ไปแล้ว
ว่าแล้วเชียว โถ่เอ้ย
ดีใจด้วยนะ
อย่างน้อยก็เกือบชนะนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราสองคนแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย